เพื่อนๆอันนี้อาทิตย์เองวันนี้อาทิตย์จะมาสอนใช้ปากกาลบได้ อันนี้ก็จะ advance กว่านี้หน่อยครับ แต่ว่าราคาจะแพงหน่อย ก็คือ60กว่าบาทนะครับ เพื่อนๆและอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับ ผมเขียน ฉันยืนมองอีกา อ้าวผมเขียนผิดอีกแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา คำที่เขียนผิดก็คือ ยืมมานะครับ อันนี้คือปากกาลบได้ของเรานะครับ ทุกคนเห็น มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือนี้เอาออกมาได้นะครับเราต้องกด1อันแล้วมันก็จะมีอันนี้ออกมาคือ เราสามารถเขียนแล้วมันก็จะมีสีฟ้าออกมา และอีกปุ่มหนึ่งก็คือ ตอนแรกผมก็เข้าใจผิดนะครับ คิดว่าให้มันยาวขึ้นแต่ที่จริง คือ2รอบนะครับ มันก็จะอย่างนี้เลย ผมก็งง เอ้าทำไมมันนิดเดียว อันนี้ก็คือ ยางลบของเรานะครับ อันนี้คือก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ว่าสะดวกที่สุด เราสามารถใช้ต่อเป็น10 ปีพันปีร้อยปี เล่นได้นะครับ เพราะว่าเราแค่ซื้อไส้อันนี้ครับ อันละ12 บาทนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแก้คำผิด เดี๋ยวผมจะสอนอันนี้นะครับ ตอนที่แก้คำผิดเสร็จนะครับ เราก็ลบไปเลยนะครับ เหมือนยางลบทั่วไปนะครับ โอเค แล้วก็เขียนคำที่ถูกนะครับ โอเค ผมเขียนถูกแล้วครับ ผมจะมาสอน เปลี่ยนไส้ดินสอนะครับ เราจะต้องหมุนนะครับ หนาหน่อย เพราะผมคนที่มือมันนะครับ จะเปิดยากหน่อย อย่างผม บางทีผมก็เคยเปิดผิดด้านนะครับ ไปเปิดอีกด้านหนึ่ง โอเคเราได้แล้วนะครับ เมื่อกี้แรงไม่มี เราแค่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ว่าผมใช้แค่นี้เอง นี่แค่นี้แค่นี้ นี่ เราก็ต้องเปิดนี้นะครับ นี่ แล้วทุกคนอย่าลืมเปิดจุกออกนะครับ แล้วเราก็ใส่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็อย่างนี้ แล้วก็หมุนกลับนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ นี่ครับ มันก็จะได้เหมือนกันนะครับ
ลบให้ดูอีกรอบ
แล้วก็ นี่ลบได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันคือไส้เดียวกัน เพื่อนๆวันนี้อาทิตย์ไปก่อนนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามช่องอาทิตย์ Play ด้วยครับ โอเค บ๊ายบาย